สวัสดีค่ะทุกคน ต้อนรับเข้าสู่ Lovely Sakura และนักสืบพี่แตงกวามารายงานตัวแล้วค่ะ ในวันนี้เนี่ยจะพามาดูป้ายหน้าโรงเรียน ซึ่งมันก็ไม่ได้มีอะไรแปลกค่ะ เป็นป้ายชื่อหน้าโรงเรียนซากุระนี่แหละ แต่หารู้ไหมว่ามันคือชื่อเต็มของโรงเรียนซากุระที่ซ่อนอยู่ค่ะ โอเคมาดูกันเลยนะคะ เราจะพึ่งแอปแปลภาษานั่นเอง เนื่องจากว่ามันเป็นภาษาญี่ปุ่นนะ นั่นก็คือนี่เลยชื่อเต็มของโรงเรียนซากุระนะ โรงเรียนมัธยมซากุระกาคัว เฮ้ยจริงดิ มันจึ้งมากค่ะ เป็นอย่างนี้จริงเหรอ ก็รบกวนใครที่รู้ภาษาญี่ปุ่นหรือเคยเรียนภาษาญี่ปุ่นเนี่ยมาบอกทีนะคะ ว่ามันอ่านแบบนี้จริงหรือเปล่า
เรามีการ์ตูนสนุกๆและความลับในเกมซากุระมากมายหากชอบก็กดไลค์ กดแชร์และติดตามกันได้นะคะ ฮ่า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 